ช่วง Inside World of Speed สนับสนุนโดย Toyota Gazoo Racing เริ่มต้นกันที่ผลงานของทีมแข่ง Toyota Gazoo Racing Thailand เดินหน้าสู่สัปดาห์ความเร็วในศึก Thailand Super Series 2025 สนามเปิดฤดูกาลที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยการขึ้นโพเดียมคว้าถ้วยรางวัลได้ทุกรุ่นที่ลงแข่งขัน เริ่มจาก Supercar GT4 ในรถ GR Supra GT4 หมายเลข 19 ขับโดยอาโต้สุทธิพงษ์สมิตชาติ จับคู่กรันสุภพงศ์รับถ้วย GT4 Amateur ผลงานดีที่สุดอันดับที่ 3 ใน race ที่ 2 ขณะที่รุ่น Supercar GTM เปลี่ยนมาใช้รถ GR Supra ณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะ ลงแข่งมือเดียวยาวๆ 1 ชั่วโมงเต็ม ฝ่าทั้งสายฝนและอุปสรรคทางเทคนิคคว้าถ้วยรุ่น Supercar GTM Amateur อันดับที่ 2 ใน race แรก และจบอันดับที่ 1 ใน race ที่ 2 ขณะที่คู่หูณัฐพงษ์ห่อทองคำและมานัสกุลปาลานนท์ร่วมกันโชว์ฟอร์มทำผลงานยอดเยี่ยมคว้าถ้วย GTM Pro ในอันดับ 2 ได้ทั้ง 2 race ส่วน Super Touring โดยรถ Toyota Yaris หมายเลข 25 ขับโดยณดลวัฒนธรรม จับคู่เน็กซี่นรรัตน์อภิวาททำผลงานดีที่สุดใน race แรกด้วยอันดับที่ 4 ขณะที่ Yaris a t i v หมายเลข 51 ขับโดยนักแข่งคนใหม่ไอตันอัสดาธรก็ทำผลงานได้ดีคว้าอันดับที่ 5 ใน race แรก ส่วนรุ่น Super Pickup D1 โดยรถ Hilux Champ หมายเลข 92 ขับโดยทรงศักดิ์กรศิริสืบสกุล จบการแข่งขันทั้ง 3 race เก็บคะแนนสะสมในคลาส A ทำผลงานที่ดีที่สุดในอันดับที่ 7
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ TSS สนาม 1 และสนาม 2 ก็เท่ากับเป็นสนามแรกของปีนี้นะครับอันแรกเลยเราได้ลองรถใหม่ของเรานะแล้วก็การที่เราทำรถใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งเดียวที่มันจะ success นะครับเราก็รู้ปัญหาในการแข่ง นะครับก็ถือว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเราก็happy กับผลงานที่ออกมา ทุกคนก็ทำกันเต็มที่นะครับก็สนามต่อไปคือที่บางแสนต้นเดือนกรกฎาคมก็ขอแฟนๆนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับไปเชียร์ Toyota Gazoo Racing Thailand ด้วยนะครับแล้วพวกเราจะทำกันเต็มที่ครับ
ด้านบริษัทอิเดมิตสึอพอลโลประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายน้ำมันเครื่องอิเดมิตสึในเมืองไทย สานต่อโครงการ Journey of Dreams ปีที่ 2 ยกทีมลงใต้ และร่วมทำกิจกรรมกับนักเรียนนักศึกษาสายอาชีพ ณ วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ โดยมีอาจารย์สมศักดิ์ชัยโสดา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ พร้อมคณะผู้บริหาร ครู นักเรียนและนักศึกษา ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมกันนี้อิเดมิตสึยังได้มอบน้ำมันเครื่อง ให้กับวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ เพื่อใช้ในการเรียนการสอน รวมถึงใช้ในการบริการซ่อมจักรยานยนต์ ณ โครงการพิเศษและบริการชุมชน Fix It Center ที่เปิดให้บริการถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้กับพี่น้องในหาดใหญ่อีกด้วย ขณะที่บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด จัดการแข่งขัน Thailand Technician Grand Prix 2025 หรือ TTGP เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ช่างผู้จำหน่ายยามาฮ่าได้แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญในการดูแล และรักษารถจักรยานยนต์ยามาฮ่าและการบริการหลังการขายอย่างมืออาชีพ โดยกิจกรรมนี้ผู้เข้าร่วมต้องผ่านการฝึกอบรมจากสถาบัน Yamaha Technician Academy และแบ่งการทดสอบออกเป็น 2 รอบ มีช่างจากร้านผู้จำหน่ายทั่วประเทศ ร่วมทดสอบจำนวน 7 121 คน เพื่อคัดเลือกช่างที่มีคะแนนสูงสุด 30 อันดับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ทั้งนี้การคัดเลือกสุดยอดช่างผู้จำหน่ายยามาฮ่าในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าได้มั่นใจว่าช่างผู้จำหน่ายยามาฮ่าที่ผ่านการฝึกอบรมจากโครงการ จะให้บริการอย่างมืออาชีพ ทั้งการบำรุงรักษา ซ่อมแซม เพื่อให้จักรยานยนต์ของลูกค้าทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ด้านบริษัท SST Auto Parts จำกัด ผู้นำด้านการผลิตและจำหน่ายอะไหล่รถยนต์ของไทย นำโดยคุณสมโภช ชินกานนท์กรรมการผู้จัดการ บริษัท SST Auto Parts ได้นำทีมเข้าร่วมแสดงสินค้าและนวัตกรรมในงาน Thailand Auto Parts and Accessory 2025 หรือ TAPA 2025 ซึ่งจัดขึ้นณศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแสดงศักยภาพของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย พร้อมผลักดันนวัตกรรมสู่เวทีโลก โดยคุณสมโภชกล่าวว่าการเข้าร่วมงาน TAPA 2025 ไม่เพียงเป็นโอกาสในการนำเสนอผลิตภัณฑ์และนวัตกรรมของ SST แต่ยังเป็นเวทีสำคัญในการพบปะพันธมิตรทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งการแสดงศักยภาพของ SST Auto Parts ในงานครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นขององค์กร ในการเป็นผู้นำอุตสาหกรรมด้านยานยนต์ที่พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และความต้องการของตลาดโลกอย่างมีประสิทธิภาพ ปิดท้ายกันที่ PTT Station ตอกย้ำความพิเศษของสมาชิก Blue Plus โดยการลดราคาทั้งเบนซินเกรดมาตรฐาน Extra Safe และน้ำมันเกรดพรีเมียม Super Power Gas Sohol 95 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ PTT Station